ทำไมพี่
ไม่ไม่ก็เล่นนี่แหละไอ้เหี้ยเราไม่ใช่พวก ขี้ขาดตาขาวไอ้เหี้ย
มันมาแล้วนะเตรียมตัวนะมันมาแล้วนะ
กูไม่กลัวอยู่แล้ว
ถ้าได้หมดทีระยะไหมอะพี่เคสยังไง
เดี๋ยวกูวิเคราะห์สถานการณ์อยู่ข้างนอกไม่เป็นไรมึงไม่ต้องกลัวมึงมึงมึงเชื่อใจกู ขอขอแค่กูขอแค่กูไม่ตายมึงดูไอ้เหี้ยมอโคไว้ให้ดีแค่นั้นเองมันไม่มีตัวคอมันก็เล่นมั่วเหมือนกันอะ
เมืองนะพี่ช็อปพี่กรุ๊ปใหญ่มา
แดงไหมพี่ชาย
เวลารถมือหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วขวาขวามาแล้ว
มันมันมันขี่ขึ้นไปแล้วนะทุกคันเลยนะ
โอ้ยเฟรมเฟรมตกแล้วเฟรม
ให้นะ
อ่าไปมามามาบัมตรงเนินลงมาลงมาบัมตรงนี้ ลงมาบัมตรงนี้ ลงมาลงมาฝั่งเราฝั่งเรา
ฟังพี่ช็อปเป็นหลัก
บนสะพานเลยพี่ที่เราจอด
โอ้โหน้องหล่นมีคนหล่น
เหรอพี่เอาไงพี่เอาไงพี่
ให้ให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมา
วิ่งไปดิมึงวิ่งไป
แท็กชมพูมันนะแท็กชมพูมัน
เออมึงวิ่งมามึงวิ่งมา
มันมันบอกตรงถนนนะ ฟังฟังฟัง
ไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ถือไม้ถือไม้ตรงนี้เล่นไม้เยอะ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 ได้เปรียบเล่นไม้เล่นไม้เอาเนิน
เท้าหนึ่งขึ้นมาข้างบนเท้าหนึ่งขึ้นมาข้างบน
มาตกหนึ่งมาตกหนึ่งมาตกหนึ่งข้างบนข้างบน
ตกอีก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 ยิงยิงยิงอยู่ไฮเวย์
สองนะตกสองนะ
ยิงให้ยิงไฮเวย์ฟรีๆเลยตอนเนี้ย
ฮัลโหลตึกปูน
กูอยู่ข้างบนตึกปูนอ่ะ
มันเห็นมึงแล้วนะมันเห็นมึงแล้วนะมัน
จะลงสามแยกนะพี่ช็อปมันจะลงสามแยกนะพี่ช็อป
มาไปอ่ะ
มันมือมันมือมันมือตรงนี้
ใช่ป่ะไอ้
ข้างบนมันล้มตัวนึง
พี่
ข้างบนสามตัวข้างบนสามตัว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมึง
ตัวแล้วล้มสามแล้ว
มันล้มเยอะมาก
ไม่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 ฟังกูฟังกูฟังกู
ฟังพี่ช็อปฟังพี่ช็อป
เพื่อนลงไปแล้วอ่ะ
เล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตกว่ะ
กูฟังพี่ช็อปพอ
เอาไหนพี่พี่ตรงไหนพี่ตรง
ไอ้จาคอทีมแทนที่กูตก
เอ็มเคมึงเล่นขึ้นมาครับจะเล่นมันขึ้นมาข้างบนได้หมด
ขึ้นมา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 ขี่ขี่ขึ้นมา
หมดต้องเถียงเหี้ยอะไรนะไปขึ้นบนเนินอยู่บนเนินไว้ ขึ้นเนินไว้คุณโซนเนินไว้แล้วเพื่อนเล่นน่ะขึ้นบนเนินไว้
ลงกันนะพี่
ไว้
เนินนี่มึงลบเยอะมันลบเยอะจัดลบเยอะจัดลบเยอะจัด
ลงเยอะขึ้นมาขึ้นมา MK ขึ้นมาขึ้นมา
ลงแล้ว
เนินไว้ขึ้นเนินไว้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เปรียบสัตว์
ขึ้นมาขึ้นมาเล่นเลยเล่นเลย
มันลงแล้วมันสั่ง
ไหวมึงไหวพีเคมึงไหวมึงไหว
ข้างหลังซ้ำหน่อย
เฮ้ยมาดันมาดิดันมาดิ
หลังหลังหลังเข้านะ
ตกอีก
ดันมา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมาตีข้างหลังดิมาตีข้างหลังดิมาตีข้างหลังดิ
ลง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 ไปเราลงน้อยเกินเฮ้ย
น้องกูล้ม
มาลงมา
ฮัลโหลข้างหลังข้างหลัง
หลังหลังหลังไฟพี่หลังไฟ
ขึ้นไปสู้เดมเคเดินขึ้นไปสู้
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางนี่
ปืนล่วง
นำมาตรงกลางนำมาตรงกลาง
ตัวล่วงก่อนฟุตเอาตัวเนี้ย
มาช่วยยิงหน่อยหลังหลังไฟหลังไฟ
ลงมาได้มาตรงกลาง
ไปเอ็มเค
บอลไปบอลไป
เลย
ไอ้บอสไอ้บอสยิงช่วยเพื่อนหน่อยบอส
เอาเพื่อนก่อน
อันนั้นไอ้อนัน
เอาเพื่อนก่อนดันขึ้นมาให้สุด
โดนอยู่
ขึ้นมาให้สุด
พี่หัวกูไอ้ม็อบพี่หัวกู
เออเออกู
ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆพูดไอ้บอสมึงยิงไปเรื่อยบอส
ชุบกูชุบสวย
ไหวไหวคอทีมไว้คอคอทีมไว้คอทีมไว้
ไม่ตายพี่ยังไม่ตายเราคืนเราคืนอยู่
ปิงไปไล่ชุบเพื่อนเฮ้ยผู้หญิงไล่ชุบเพื่อน
สวยสวย
ตายไอ้ม็อบตายไม่ศพแล้ว
เอาศพเอาศพไปโยนทิ้งแล้วมาเติมไฟมาเติมไฟ
มามามาทุบมาทุบ
ชุบอยู่พี่ยังชุบอยู่
เคมึงต้องรี
มึงรีเพื่อนหน่อยดิ
ฮัลโหลปืนปืนต้องยิงยิงเยอะๆยิงเยอะ
หน่อยจบเพื่อนหน่อยจบเพื่อนหน่อย
เคมึงรีอีกหน่อย
หลังไฟอยู่กูยื้อหลังหลังไฟอยู่
เยอะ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 
เอาเพื่อนทุบ
ล้มเยอะมันล้มเยอะ
ๆมารีไฟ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 หน่อย
ล้มล้ม
ใครมีรถไอ้เหี้ยใครมีรถบ้างวะ
เครี
จะวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์ไหวไม่ไหวต้องวิเคราะห์
ข้างหลังข้างหลังมาชุบหน่อยทะลุเข้ามาข้างหลังหน่อยทะลุเข้ามาข้างหลังหน่อยเพื่อนล้มอยู่
ไปมึงวิเคราะห์ดีไหวปะ
ไหวอยู่พี่ไหวอยู่ไหวอยู่พี่ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวได้
จุบเพื่อนจุบเพื่อนหน่อย
ตกมาโคตกเอามันที่เอามันที่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยฝั่งเขาอะคืนคืนมากกว่าเรา
มิกเล่นปืนไอ้มิกเล่นปืนไอ้มิกเอาศพไหมพี่ไอ้ฟูลงไปเอาศพ
ฮัลโหลฝั่งเขาคืนมากกว่าเหรอ
เฮ้ยตาผมขวาหน่อยเพื่อนโดนขวาเยอะ
ตอนเนี้ย
เล่นเยอะหน่อย
ไอ้พวกมึงปล่อยศพให้กูปล่อยศพให้กูไอ้ไอ้มิกเอาศพไป วางไว้ตรงนั้นวางไว้ตรงนั้น
เอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไฟกลางไฟกลางไฟหน้าเพื่อนคืนไฟบนสุด
คืนนะต้องเดินไปดันต้องเดินไปช่วยดันมันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ชุบเพื่อน
พี่ MKK มึงต้องมาลื้อมาดิ
ชุบเพื่อนชุบ
เอ็มเคอย่างเงี้ย
เยอะไอ้หมอกล่วง
เพื่อนชุบเพื่อนอีก มึงชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อน
บุ้มเลยไหมให้ผมบุ้มเลยไหม
ตะโกนหน่อยตะโกนตะโกนเยอะๆตะโกน
ล่วงอีก
ไปเลยไปเลยไปเลยเอามันไปเลยน้องเอาไปทิ้งแล้วมาเติมไฟไหวอยู่ไหวอยู่กูวิเคราะห์แล้ว
ไหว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 คิวเลยไหวคิวเลย
เอาศพที่เดิมไอ้เรื่องที่นะเอาศพที่เดิมเดียว
มาโคล้ม ไอ้อุ้มไปอุ้มกลับไป MKK มึงไหวมึงขึ้น
ไอ้มึงมึงยิงมึงปั๊มปืนไอ้เหี้ยนี่ดิ
เพื่อนหน่อยมึงเอาศพเพื่อนหน่อย
เฮ้ยตำรวจมากวนไฟทำควยอะไรวะไอสัตว์พวกกูจะกลืนอ่ะเฮ้ย
เนี่ยข้างหลังศพนึงข้างหลัง
ฮัลโหลฮัลโหลดึงดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนล้มสองคนตรงนั้นอ่ะ
เพื่อนออกเพื่อนออก
มันมันจะเพื่อนมัน ปืนมันล้มปืนมันล้ม
ไหวไหวไหว
เหมือนกันกูล้มเหมือนกัน
หน่อยกันหน่อย
เต็มคนละแก๊งเต็ม เคมึงไหวแล้ว
ไหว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 เพื่อนดีเพื่อน
อยู่เนี่ยบ้านมันเนี่ย
ยิงฟรีอยู่ไหวไหวกูวิเคราะห์แล้วไหวไหวเราคืนเราคืนเราคืน
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน MKK เอา
เพื่อนเรามารู้เพื่อนเรามารู้เพื่อนเรา
มึงมึงฟังกู
ไปเอาศพเดียวฟังที่กลับไปเอาศพเดี๋ยวตำรวจเจอ
ผมเจอศพผมมีเหมือนกันผมคาตีนศพผมมาอยู่
เอาอีกศพหนึ่งตรงนั้นน่ะมีศพ
เอาศพออกผู้หญิง
กำลังไปเติมกำลังไป
ไม่มีศพตรงตึกปูนนะตรงซอกอ่ะพาเพื่อนไปเอาด้วยเลียว
ทีนี้ทีนี้ผู้หญิงผู้หญิง
ฮัลโหลไปเล่นกลางวงมาเล่นกลางวงมาเล่นกลาง
เอ้าไอ้เหี้ย
มาเล่นกลางวงมาเล่นกลางวงเร็ว
ดันขึ้นมาดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
หลังไฟพี่หลังเลยหลังฐานมันนะพี่โอ้โหมันกักเต็มเลยเราไม่ไปเอาศพ
ไอ้เหี้ย
กูล่วงอยู่นะกูล่วงอยู่
เอ้ยเอ้ย
กระสุนปืนอยู่ไหนวะ
กลับมาเล่นข้างหลังก่อนก่อนเอ็มเคมาเบียด
ลองลองขึ้นรถคันนี้เลย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดจัดเลย
ไหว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 มึงอย่างเงียบเสียงแกแผ่วเสียงแกแผ่วฟังกูเสียงแกแผ่ว
น้องอย่าแพ้ไอ้น้องอย่าแพ้
เต็มชุบเพื่อนหน่อยเต็ม
เอ็มเคอย่าแพ้มึงไหว
เพื่อนหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยเติมกระสุนผิด กูนึกว่ากระสุน
ไอ้เพื่อนตายอ่ะเพื่อนตายน่ะเห็นป้าต้องรถชุบหน่อยหมี
เฮ้ยไฟไฟไฟหลังบ้านมัน
เพื่อนโดนนะ
อ่าจากที่วิเคราะห์แล้วไม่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 ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวพี่ผมว่าถอยดีกว่า
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ถอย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 ยื้อยื้อถอยยื้อออกยื้อออกยื้อออก
ถอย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 
ไอ้ที่ได้เคสแล้วไอ้ที่ได้เคสแล้วออกเลยออกเลยออกเลย
ฮัลโหลพี่ผมรอดนะเมื่อกี้โดนเอาศพ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไปรีเพื่อนรอบข้างไปรีเพื่อนรอบข้าง
ฮัลโหลพี่ขับหาศพเพื่อนนะพี่มันขับ
เออมันมันเอาไอ้ทิ้งตึกปูนน่ะตึกปูนน่ะสองสามเคสเลย
ให้ให้เวบอลมารับหน่อยสะพานเหินน่ะเหินใหญ่
กูน่าจะ
เฮ้ยใคร
ไม่กูน่าจะโดนว่ะ
เออไม่เป็นไรพี่ใครได้ก็ออกมาห่อเนี่ยศพมันเยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูพลาดเองว่ะไอ้เหี้ยกูไปใส่ไอ้นี่โอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเฮ้ยตำรวจเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเอ้า
มันมีมันมีอยู่ตัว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 อยู่ตรงตึกปูนเองนะมามามาตรงตึกปูนหน่อย
เป็นอะไรอยากให้มึงแล้วเป็นอะไรเป็นอะไร
มึงเอาเอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป
โอ้คนน้อยกว่าเฉยๆหรอกไอ้เหี้ยคนนึง ตอนตอนกูจะชนะตอรอแม่งกวนไฟเฮียกวนตอรอกวนไฟตอนตอนกูจะแพ้นี่แม่งตอรอแม่งเสือกปล่อยเวน เฮียจริงๆ ชนะได้ก็แปลกแล้วเว้ยไอ้เฮียตอรี่นี้เนาะคนดูเนาะคิดเหมือนกูปะ ชนะได้ก็แปลกแล้วเว้ยไอ้เฮียจริงๆ
มามาหลังไฟหน่อยบล็อกบล็อกบล็อกหลังไฟหน่อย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 
หลังไฟหลังไฟหลัง